ความไม่ลงรอยกันระหว่างปาตานีนะหัวเมืองปาตานีเนี่ยหัวเมืองแขกเนี่ยนะกับกรุงเทพก็มีมาโดยตลอด แต่ขอให้มีให้ท้องถิ่นเนี่ยสามารถจัดการตนเองได้ระดับหนึ่งเลือกหัวหน้าเลือกผู้ปกครองเองที่จะปกครองแถวนี้จัดเก็บภาษีการพูดใช้ภาษามลายูในการเรียนการสอนนู่นนี่นั่นที่ไกลกว่านั้นก็คือก็ต้องแยกตัวเป็นเอกราชก็ต้องแยกตัวเป็นเอกราชเป็นรัฐสมัยใหม่อีกแบบนึงซึ่งเป็นคนละเวอร์ชั่นกับแบบสุลต่านในอดีตละแต่นี่คือความปรารถนาทางการเมืองใหม่ที่เห็นว่าการต่อรองกับกรุงเทพไม่ไหวละก็คิดว่าสำหรับพวกเขาว่าการปลดปล่อยตัวเองเป็นเอกราชก็ก็เป็นทางเลือกที่สำคัญเราเลยมีขบวนการแบ่งแยกดินแดนมีสิทธิเสรีภาพในการที่จะกำหนดชะตากรรมของตนเองได้แค่ไหนคุณที่ที่เรากำลังเผชิญอยู่เป็นเป็นการรบแบบกองโจรรบแบบกองโจรคือหมายความว่ามึงมาฆ่ามดมึงหยุดกูแย่อะไรเงี้ยนะคือเราจะจะเจอหน้าตาของศัตรูไม่ได้แบบเห็นชัดๆมันไม่ได้เป็นกองกำลังประจำการที่ต่างฝ่ายต่างมีกองกำลังขนาดใหญ่ไม่การสู้ของคนที่มีกำลังน้อยกว่าต้องใช้กลยุทธ์ นะฮะและใช้ฐานของประชาชนในการสนับสนุน
เรียกร้องต่อองค์การสหประชาชาติและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดังนี้ หนึ่งขอเรียกร้องให้องค์การสหประชาชาติเพิ่มบทบาทในการเจรจาความขัดแย้งในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือปัตตานี ระหว่างรัฐบาลไทยกับกลุ่มเห็นต่างกับรัฐ